เว้ยมึงเป็นเฮียอะไรมึงบัฟ OC ไอ้ควายมึงเป็นเฮียอะไรกันวะไอ้เฮียมึงเป็นเฮียอะไรวะไอ้สัตว์
กูไล่
ตรงเลเวลให้หมดมาลงตรงเลเวลให้หมด มาลงตรงเลเวลให้หมด
ตกมันตกมันตก
มาเล่นเลยกูจะเล่นตรงเลเวลแล้วนะมึงมากันหมดเลย
มันตก
เร็ว
ตกกล่องอ่ะโค้งมาโค้งโค้งโค้ง
น้อง
กูมาแล้วเนี่ยกูมากันแล้วกูมากันแล้ว
โดนไฟ
ลงไปตีคนหนึ่งได้ปะ
เวลาอยู่นะแตกหนึ่งออกมันไม่
เบสโดนตรงไหน
60
ใกล้กูอีกไปนะ
เฮ้ยมาตรงเลเบลดิเหี้ยเพื่อนโดนกันหมดนะเนี่ยเพื่อนโดนหมดนะเพื่อนโดนหมดนะถ้าไม่มาไอ้ตีตีต้องมายิงให้เพื่อนหน่อยตีเพื่อนไม่มีปืนบนรถ
ไม่ทันแล้วอยู่โคเค
รอดแล้วนะ
ไอ้แฟงรีบมา มึงต้องมาถ้าไม่มาแพ้หมดตี
มาไม่ได้ไปไม่ทันแล้วอยู่โคเคนรู้
ไม่มึงควรมาตั้งแต่ทีแรกเว้ยน้อง
โอ้ใครก็บอกอยู่ว่าไม่ต้องบวกเพื่อนเราไม่มี
โดนแบนละก่อนนะมึงอ่ะ
กูก็ไล่
ไม่ชุบกันเลยนะเว้ยไฟไม่มีใครชุบเลยนะตอนเนี้ย
ชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบหน่อย
ชุบกันหน่อยเว้ยชุบยังไงก็ไหวเชื่อกูดิ
ไหวชุบยังไงก็ไหวมึงเล่นชุบกันหน่อย ตีต้องรีบมาตี ตีไม้กูหน่อยดิตี
เคสไปหาพวกลุงก็ได้นะเวส
ชุบเพื่อนกันด้วยชุบเพื่อนกันด้วย
ไอ้สองเนี่ย
ชุบเพื่อนกันหน่อย
ชุบเซิร์ยังชุบนะ กูชุบต่อกูชุบต่อ
ชุบไปชุบไปได้หมด
จะหมดแล้ว
ตื่นเล่นต่อ
เร็วด่วนด่วน
ใหญ่จัดเลยแม่งเล่น OC ไอ้สัตว์
จะหมดแล้วเนี่ยมันจะหมดแล้วเนี่ย
ชุบมึงฆ่าเปลี่ยนมีดฆ่าเปลี่ยนมีดฆ่า
คนเล่นมันไม่มีแล้วคนเล่นมันไม่มีแล้ว
รีบฆ่าเปลี่ยนมีดฆ่าเปลี่ยนมีดฆ่าเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดฆ่าเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดฆ่าหน่อยมันจะหมดแล้วมึงอย่าให้มันชุบดิ เปลี่ยนมีด ชุบเพื่อนด้วย ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีด
ลงน้ำได้บ้างมึงอ่ะ
ต้องลงน้ำต้องลงน้
เอาอีกตัวหนึ่งนี่มันจะขึ้นรถหนีเนี่ย
ไกลๆหน่อยเดี๋ยว
เอาอีกตัวหนึ่งหน่อยมันกำลังขึ้นรถหนี เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหัวหมีอ่ะมึงเป็นเหี้ยอะไรเล่น OC อ่ะไอ้สัตว์ฮะ เป็นเหี้ยตอบดิ ควาย
เว้ยมึงเป็นเฮียอะไรมึงบัฟ OC ไอ้ควายมึงเป็นเฮียอะไรกันวะไอ้เฮียมึงเป็นเฮียอะไรวะ ไอ้สัตว์
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเล่นข้างนอกอ่ะฮะ
ไอ้ควาย
เล่นเป็นเปล่าไอ้สัตว์
พวกมึงนะบัฟข้างนอกอ่ะไอ้เหี้ยตัวดีนะไอ้สัตว์มาฮอมาฮอ
ทำไมเงียบหมดวะใจคอไม่ดีนะพี่
ได้หมดมาฮอ
เอผมเหลือ10 นาทีนะ
รีบเอารีบเอา
เบสเหล็ก8 นาทีอ่ะมีใครใจดีช่วยได้ไหม
มึงโดนกี่คัน
เร็วๆก่อนที่ตำรวจจะมาเร็วๆ
ประมาณ 5-6 คันกับฮอ
มึงต้องดึงแล้วเบสถ้างั้นมันช่วยไม่ได้หรอก 5-6 คันอ่ะ
5-6 คัน
พี่อยู่ไหนพี่ได้รถละ
ไอ้เบสไอ้เหี้ย
มึงไปเหินเขาอ่ะเหินทิ้งเหินทิ้งอ่ะ
พวกกูได้เยอะพวกกูได้มันมาเยอะแล้ว
ผมเยอะอยู่ครับ
เราก็โดนเยอะเหมือนกันแลกๆกันไป
แอร์ตอนนี้คือตุ๊กแกอยู่
ตามมาครบหน่อยเติมน้ำมันแป๊บนึง
ไงเนี่ยเหลืออีกศพหนึ่งนะเนี่ยใครไม่เอาเนี่ย
ของผมเหลือ27 นาทีนะครับ
ไงจุกเอาวะนะ
ใครอุ้มอยู่ป้าของเก่าอ่ะของเก่าใครอุ้ม
เฮ้ยใครไม่ได้อุ้มมาเอาศพพี่กูได้ป่ะกูจะไปช่วยเพื่อน
แบบ
มีใครไม่ได้อุ้มป่ะมีใครไม่ได้อุ้มป่ะตรงเรเบลอ่ะมีไหม
อุ้มเหรอ
มีใครไม่ได้อุ้มป่ะมีใครไม่ได้อุ้มไหม
ทุกคนอุ้มหมดเลยครับ
ไอ้เฮียตีโดนอุ้มอีกแล้วไอ้เฮียตีหลุดอีกแล้วได้ไงวะเนี่ย
ตอน23นะ23นะ
เอสี่24 นาทีชนะไปอุ้มกันตา
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆได้เรื่อย
ๆตา
ตีห้าตีห้า
ลงน้ำนะโดนตลอดเลย
จริงเอาลงน้ำก็เคสสองเคส
ๆเฮ้ยใครไม่ได้อุ้มเนี่ยใครเนี่ย
มันผมไม่เอา
โม
มึงเอาไปดิกูไปช่วยเพื่อนกูมีปืน
โอเคโอเครู้เรื่อง
เนี่ยไอตัวบับโบซีของมึงอ่ะ
นี่แม่งโคตรไฟโอ้โดนละโดนละโดนละ
ก็ไปเอาเคสแทนลุงหน่อยดิก๊อต
กูได้แล้วกูได้แล้วกูเอามาแล้วกูให้เซิร์ฟไปแล้วกูให้เซิร์ฟไปแล้วไอเซิร์ฟมึงให้กอดอุ้มก็ได้นะแล้วมึงก็มาให้จับกลุ่มหน่อยช่วยเพื่อนหรือว่าเอาพวกมีปืน
สกอตมา
เฮ้ยทำไมกูขับผ่านตรงจุดหนึ่งแล้วศพแม่งหาย
แต่ยื้อได้แค่20 นาทีนะ
เอาอุ้มที่ผมไหมครับ
เมื่อกี้กูดึงจนน้ำมันหมดเลยเฮีย
ไอ้สกอต
เอาให้เม้มหน่อยนะมึงเม้มหน่อยนะมึงเม้มหน่อยนะอย่าเติมกล้ามปั๊มใกล้ๆมึงไปเติมไกลๆหน่อย
ถ้าอยู่ทะเลทรายนะพี่ใครเอาตัวหลุดบอกนะ
พี่ตำรวจมันแค่ไม่กี่คนเองนะเว้ย7 คนเองนะเว้ย
ขึ้นไหมหรือไงเล่นเขาแลบนะ
รวมกันก็ได้นะเว้ยพี่
มึงไปถ้ามึงจะไปมึงไปโคเคนไหมพวกมันอยู่โคเคนเยอะเผื่อมึงได้เจอพวกมันน่ะ
ผมอยู่โคเคนนะผมอยู่โคเคน
ไล่กระทืบพวกมันบนโคเคนเลยไอ้เหี้ย
ละตรงข้างบน
อยู่ไหนอะมึงไปสั่งแผนด้วย
ก๊อตมึงมาเอาศพป่ะก๊อต
เออมึงอยู่ไหนล่ะ
มึงอยู่ไหนอะเดี๋ยวกูไป
1 นาทีออก
ตายอยู่เลเบล
เออไปเลยไปเร็ว
ตู้เลเบลมาตู้เลเบล
กำลังไปโคเคน
อยู่ปะ
เออตายอ่ะเซิร์ฟ
เฮ้ยปกติเวลานี้ต้องเหลือ 2,000 นะไอ้เหี้ยไปนอนกันไปพวกมึงอยู่อะไรกันเยอะแยะไอ้เหี้ยไม่ชิน
นี่โคตรใสอ่ะ
มาตอนเนี้ยดึกๆอยู่กันเยอะเนี่ยไอ้เหี้ยไปนอนกันไป
โดนมันไล่อยู่คันหนึ่งมันอุ้มเพื่อนเราอยู่
มาสเตเดียมนะคันหนึ่งพี่
ไล่อยู่ไหนพี่เจม
เคนเลยครับ เกือบยอดเลย
ไม่ไปเรียนแล้วก็โทษกูอีก
แถวๆเดียวกันไหมหรือไงเนี่ยแยกไปเลยจ้ะ
กูไปรวมกรุ๊ปเอ้ยพี่ตีช่วยเพื่อนอยู่วะพี่ตี
ไอ้ตีตาย
ชิบหายแล้วเขาโดนไปเหรอแต่เราได้มาเยอะจัดเลยนะลุง
เออ
เอกกันได้
เราก็โดน
วันนี้ได้เป็น40 เคส
ออกดูรถครับ
มึงว่างใช่ได้อ่ะ800เลยพี่
ว่างครับแต่ผม
ได้พักสบาย
ใครมาเทรดได้ไหมครับรถจะพัง
ซ่อมไม่ได้หรอซ่อมไม่ได้หรอโดนตำรวจไล่หรือว่าอะไรคือมึงซ่อมไม่ได้หรอ
โดนเพื่อนโดนญาติมันไล่ครับ
อยู่ไหนไอ้เซิร์ฟ
ฝั่งบ้านเสาร์อาทิตย์ครับ
มันกูอยู่ฝั่งบ้านเสาร์อาทิตย์อยู่ตรงไหน
กำลังลงไปครับกำลังลงไป
อ่ะกูลงอยู่แถวเสาร์อาทิตย์นะ มันอุ้มเราด้วยใช่ไหมมันอุ้มเราด้วยใช่ไหมโอเคมึงล่างมา
แถวปั๊มนะครับ
แป๊บนึงกำลังไปรอแป๊บ
สีชมพูนี้รถ
มึงวนไว้มึงวนไว้ทำท่าชนไว้
ผมขโมยรถในคุกเหินออกมาแล้ว
เนี่ยเขาตกกุ้มเคสมันอยู่นะเนี่ย
ใช่ที่ผมเจออยู่ไหนแล้วไม่รู้
ถนนเนี่ย
ดับอยู่ไหน
เลยออกไป
ข้างบนครับกลางใกล้ๆปั๊ม
มึงดับบ่อแล้วมันลงมาชุบไหม
เนี่ยมันอยู่กับผม2 คันนะพี่
อยู่ไหนอยู่ไหนแล้ว
เหรอพี่เต๋ย
สาราแดงสารา